ตูนทำไมพูดเบาๆอะไรเงี้ยแบบ
ค่ะ
ทำไมเสียงแบบแต่วันนี้ผมเจอคนที่พูดเบากว่าผมแล้ว แล้วผมก็ค่อนข้างเป็นห่วง แฟนแฟนๆที่มาเชียร์ในวันนี้ว่าจะฟังเราคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เดี๋ยวขอเคลียร์กับพี่ตูนตรงนี้ค่ะตรงนี้เลย
เราพูดเบากันจริงๆเนาะ
ค่ะ
แต่เราพูดเบากันจริง
อยู่ใกล้กองค่ะ พี่ตูนว่าอะไรนะคะ
ๆเรา
ไม่ได้ยินเลย
ผมว่าเราพูดเบากันจริง
คือใช่พี่ตูนเบาแล้วไอ้กองก็ตีตลอดไม่รู้จะแยกประสาทยังไงเลยค่ะ เราเดินเถิบมาอีกนิดนึง ค่ะตรงนี้ค่ะเล่าอีกทีค่ะพี่ตูน
ๆนั่นแหละฮะก็คือเหมือนว่าแบบผมจะโดนแซวว่าทำไมพี่ตูนเป็นพูดเบามากเลยนะ
เพราะว่าผ่าตัดคอนะคะ
ไม่เกี่ยวครับจริงๆ ผมว่าเราเหมือนเป็น คนที่พูดเบากันอยู่แล้วแล้วก็
ใช่ค่ะ
เก็บเสียงไว้แบบใส่กับ
ใช่ค่ะ
ร้องเพลงอะไรเงี้ย
ใช่วันวันหนึ่งแทบจะไม่คุยกับใครด้วยซ้ำนะคะ ปกตินอกจากใช้เสียงแล้วแทบจะไม่ได้คุยเลยอะค่ะ ใช่มี่ก็เป็นนะคะ
อยู่บ้านผมก็ไม่ได้พูดเท่าไหร่นะ
จริงๆเรื่องนี้เราโทรคุยกันได้นะพี่ตูน คุยกันเยอะ
เอาละฮะโอเคเราโทรกัน
ค่ะ เรื่อง
ส่วนตัวได้ไหม
ส่วนตัว
มันเป็นการระบายนะ
ระบายเป็นการระบายออกบนเวทีในหมู่มากที่คนเขา
ใช่ใช่ใช่
เป็นสักขีพยาน